เอ็ม คิว เก้า Reaper หรือที่รู้จักกันในชื่อ นักล่าแห่งท้องฟ้า เป็นหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่ทรงพลังที่สุดในโลก พัฒนาโดยบริษัท General Atomics Aeronautical System ประเทศสหรัฐอเมริกาจุดประสงค์หลักของ เอ็ม คิว เก้า คือการปฏิบัติภารกิจโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวนและการเก็บข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสมผสานระหว่างความแม่นยำ ความเร็ว และความสามารถในการอยู่บนอากาศได้นานหลายชั่วโมง ตัวเครื่อง เอ็ม คิว เก้า มีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินขนาดเล็ก แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือการควบคุมระยะไกลผ่านดาวเทียม โดยนักบินสามารถนั่งควบคุมจากอีกซีกโลกได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้สนามรบเลยแม้แต่น้อย ด้วยระบบกล้องอิเล็กโทรออปติคอล อินฟราเรดและเรดาร์ Synthetic Aperture ที่ติดตั้งอยู่ใต้ลำตัวทำให้ เอ็ม คิว เก้า สามารถสอดแนมและตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นในทะเลทรายป่าเขาหรือในพื้นที่เมืองที่มีอาคารหนาแน่น หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ เอ็ม คิว เก้า คือความสามารถในการติดอาวุธมันสามารถบรรทุกจรวด เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire และระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง ปเว ไอ ไอ ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูง ลดความเสียหายที่อาจเกิดกับพลเรือนหรือโครงสร้างที่ไม่เกี่ยวข้องความสามารถนี้ทำให้ เอ็ม คิว เก้า กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายในหลายพื้นที่ทั่วโลก เอ็ม คิว เก้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินโจมตีแต่มันยังสามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในภารกิจช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัย ในหลายเหตุการณ์เช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วมหรือไฟป่า เอ็ม คิว เก้า ถูกนำมาใช้เพื่อประเมินสถานการณ์จากมุมสูง และให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์แก่ทีมกู้ภัยบนพื้นดิน ด้านสมรรถนะ เอ็ม คิว เก้า สามารถบินได้นานกว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง มีความเร็วสูงสุดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ซึ่งสูงกว่าระดับที่เครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปบินอยู่ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมจากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร และยังสามารถเชื่อมโยงกับระบบดาวเทียมของกองทัพเพื่อส่งข้อมูลได้ทันที แม้ว่า เอ็ม คิว เก้า จะถูกออกแบบมาสำหรับการทหารแต่หลายประเทศก็ได้พัฒนารูปแบบพลเรือนของอากาศยานชนิดนี้ขึ้นมา เช่นสำหรับการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ตรวจสอบชายฝั่งหรือป้องกันการลักลอบขนของผิดกฎหมาย ปัจจุบัน เอ็ม คิว เก้า ถูกใช้งานโดยหลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส อิตาลี และประเทศอื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง โดยทุกประเทศที่ใช้ต่างยืนยันว่า เอ็ม คิว เก้า เป็นหนึ่งในอาวุธที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ไปโดยสิ้นเชิง ในอนาคต เอ็ม คิว เก้า ยังมีแผนการพัฒนาเพิ่มเติม เช่นการเพิ่มระบบ เอ ไอ ให้สามารถตัดสินใจในภารกิจต่างๆได้เอง การเพิ่มระยะบินให้ไกลขึ้น และติดตั้งระบบป้องกันตัวจากการโจมตีทางอากาศ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจในเขตอันตรายได้ดียิ่งขึ้น นี่คือเรื่องราวของ เอ็ม คิว เก้า Reaper นักล่าเงียบแห่งยุคอนาคตที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบิน แต่เป็นอาวุธอัจฉริยะที่กำลังเปลี่ยนโลกขององค์การทหารอย่างแท้จริง